ที่ 24 เนาะพรุ่งนี้ 25 โอเค มาเริ่มที่ทองคำกันครับ หลายคนรอคอยกันแหละว่าเอาไงดี ทองคำวันก่อนหน้าเนาะนะครับ วันอังคารนะครับ เราก็บอกว่าเฮ้ย ระวังนะ เทขายได้เทขายเนาะ นะครับ เพราะว่าราคาทองคำอย่างที่เราเห็นภาพกันเนาะ โหเมื่อวานเราหยุด พี่เขาเทกระจาดด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าใกล้เจหรือเปล่า ออกเจแล้วนะครับ ยังมีการเทกระจาดอีก เมื่อวานเทครับ เทแบบรอบใหญ่รอบโต เมื่อวานเนี่ยทองคำนะครับ ขึ้นไปทำจุดสูงสุดนะครับ 2,758 ถ้าดูกันง่ายๆ คือเมื่อวานทองคำอะไปที่แนวต้านที่เราตีเทรนกันไว้สีน้ำเงินครับ ไม่ผ่าน โดนทุบแบบปักปักเดียวปึ๊บน็อกเลยนะครับ ไล่ลงมาแบบลึกมากนะครับผมในทางเทคนิคบอกว่าเฮ้ยโซนนั้นติดแนวต้าน นะครับ ตรงนี้นะติดแนวต้าน แล้วพื้นฐานนะบอกยังไง พื้นฐานคุยเป็นยังไงต่อ ในฝั่งของพื้นฐานครับ ปรากฏว่า ในอเมริกาเขามีการประกาศตัวเลขตัวหนึ่งจาก IMF นะครับ ซึ่งประกาศตามเวลาอเมริกา นะครับ เซอร์ไพรส์มากๆ เพราะว่าในฝั่งของ IMF เองเนี่ย มีการ เพิ่มคาดการณ์เศรษฐกิจของอเมริกาครับ มันเซอร์ไพรส์สุดๆครับ ถามว่าทำไมถึงเห็นการเพิ่มคาดการณ์ แล้วก็การคาดการณ์รอบนี้ เป็น จุดสูงสุดนะครับผมทั้งปี เพราะว่าตัวของ IMF เนี่ยมีการคาดการณ์ทั้งหมด 3 รอบในปีนี้ครับ รอบแรกคือในช่วงของเดือน 4 ปีนี้นะครับ รอบ 2 จะเป็น ช่วงของเดือน 6 นะครับ July 6 นะ ผมว่า 6 นะครับ <laughs> บอกว่าหน้าตีจริงๆเลยนะครับ ไม่ทำการบ้านมาก่อนเลยว่า 6 หรือ 7 นะครับ ผมพูดซึ่งไม่เก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะครับ ผมก็บอกได้เลยว่าผมบอกเดือนผิด นะครับ ผม July เดือน 7 กรกฎาคมนะครับ ขออภัย <laughs> นะครับ ในเดือน 7 ในเดือน 7 ในเดือน 7หน้าแตกเลยนะครับจำไม่ได้ว่าเดือนปี นะครับผม โอเค พอการประกาศในลักษณะนี้นะครับ เขาประกาศออกมารอบนี้คาดการณ์อยู่ที่ 2.4% นะครับ 2.8% พูดผิดซะด้วยนะครับ 2.8% ของเดิมเนี่ยอยู่ที่มัน 2.6 นะครับ แล้วของเก่าเนี่ยอยู่ที่มันสัก 2.7% ภาพของการประกาศในการขยายตัวแบบนี้ มันเกิดหลังจากการที่เฟดเนี่ย ลดดอกเบี้ยครับ การลดดอกเบี้ยของเฟดมีผลจัดๆนะครับทำให้บ้านเราทำให้ไม่ใช่บ้านเราทำให้ตัวของ IMF เองเนี่ยปรับเพิ่มเศรษฐกิจ ของในฝั่งอเมริกา แน่ๆครับ อันนี้คือภาพแบบนั้นเลยครับ แล้วการ ปรับเพิ่มรอบนี้เนี่ย มันเดือดกว่านั้นตรงที่ว่า เพิ่มขึ้นเยอะ แล้วไปกดประเทศอื่น ลงครับ โดยประเทศที่โดนกดลงเนี่ย จะเป็นยุโรป ยูโรโซนทั้งหมด โดน downgrade ยูโรโซนเนี่ยจากเดิมที่คาดว่าจะขยายตัวประมาณสัก 1.9% ตอนนี้ขยายตัวเป็น 1. โทษครับ 0.9% เหลือ 0.8 นะครับผมแล้วก็ปีหน้าเนี่ยจากเดิม 1.5% เหลือ 1.2% ไม่พอนะครับ นอกจากจะหั่นคาดการณ์ของยุโรป ดันไปหั่นคาดการณ์ของญี่ปุ่นด้วย ญี่ปุ่นน่ะหนักเลย พอญี่ปุ่นน่ะโดนหั่นจากเดิมอ่ะขยายตัว 0.7 เหลือ 0.3 แน่นอนว่าทุกอย่างตอนนี้มันชูให้อเมริกาเนี่ย เป็นเศรษฐกิจที่ค่อนข้างแข็งแกร่งครับ พอขยายตัวแข็งแกร่งแบบนี้มันก็ทำให้ ค่าเงินดอลลาร์ ที่ช่วงนี้กลับขึ้นมานะครับ อยู่ประมาณแถวโซนของบริเวณ 104 ขึ้นมา 104 แล้วนะ จากเดิมที่เราเห็นประมาณ 103 เนาะ โหรอบนี้มา 104 เอิดเลยเดินเอิดเลยบอกว่าโหเนี่ยแหละพี่มาแล้วนะครับ ผมก็มาจริงครับ นั่นจึงเป็นสาเหตุหลักๆที่กดดันราคาทองคำ แล้วการประเมินของเศรษฐกิจของทาง IMF เนี่ยมันทำให้คนเนี่ยประเมินว่าที่ผ่านมาที่เราเข้าใจว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะเข้าสู่การถดถอยไม่จริง เพราะถ้าประเมินแบบเนี้ยการถดถอยต้องเห็นการติดลบ2อันเนาะ แต่การประเมินที่ขยายตัวไปข้างหน้านะครับปีหน้าก็เพิ่มขึ้น มันจึงเป็นเหตุผลที่มาที่ไปที่ทำให้บอกว่า อเมริกาอาจจะไม่ได้ถดถอยด้วยซ้ำครับแต่เฟดอะแค่แพนิคว่าเฮ้ยมันจะมีประเด็นเรารีบลดดอกเบี้ยก่อน นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นครับณตอนนี้นะ โอ้โห กลับตาลปัตรไปหมดเลยเนาะที่ตอนแรกคาดว่าเฮ้ยเศรษฐกิจจะไม่ดีนู่นนั่นประกาศเศรษฐกิจดีเฉย เราก็ต้องรอดูแหละเจ้าครับ World Bank เป็นยังไงคาดว่าเศรษฐกิจอเมริกาขยายตัวเพิ่มหรือเปล่าแต่เบื้องต้นเห็นเป็นอย่างนั้นเหมือนกันครับ ก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยเทตัวของทองคำและเข้าดอลลาร์ นะครับเข้าเฉพาะดอลลาร์นะ นี่คือภาพที่เกิดขึ้น นะครับ โอเค แล้วถามว่าทองเอาไงต่อถ้าใครอยู่ฝั่ง short ที่ short มาเมื่อเช้าเนาะนะครับ short มาตั้งแต่เมื่อวานสมมติถ้าใคร short เมื่อวานนะครับตอนนี้แนะนำทำกำไรก่อน ถามว่าเรามองยังไงกับการลงทุนรอบนี้ ผม เห็นในสายตาที่ผมเห็นนะ ชุดของการขึ้นรอบเนี้ย โทษทีครับ ชุดของรอบเนี้ยเป็นชุด ย่อตัว ไม่ได้เป็นชุดขาลงนะ ถามว่าเหตุผลทำไมถึงมองแบบนั้น ชุดที่เราตีเทรนกันเนี่ย เราจะพบว่า โล เขาแค่ย่อครับ การ confirm รอบนี้ก็ต้องบอกว่า จุดไกลสุดอะณตอนนี้ คือ แนวรับแบบชายแดนนะครับ 2,650 คือจุดที่เป็น แนวรับชายแดนครับของรอบนี้ ในรอบสั้นๆด้วยนะ ก็คือ 3 สัปดาห์จนถึง 6 สัปดาห์นั่นแหละ ไม่ได้ไปไหนไกลครับ แค่มีการย่อ แต่ถามว่าการย่อลงมาเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตัวเลขเศรษฐกิจอะผมไม่รู้แน่ๆแหละนะครับ ก็รอประกาศเนาะ แต่ถ้าทางเทคนิคเนี่ยมันบอกมีโอกาสย่อได้มากขนาดนี้ ผมจึงบอกว่าถ้าใครนะครับ อยากจะ 1 สะสมฝั่งซื้ออะระยะสั้นอะไม่ค่อยแนะนำ ไม่แนะนำ ถามว่าระยะแบบใคร short แนะนำไหม ผม ก็บอกว่าไม่ค่อยแนะนำเหมือนกัน ถ้าจะ short ใหม่ก็ต่อเมื่อการ rebound ไปแถวโซน 2,760 อ่ะ อันนั้นน่า short ใหม่ แต่ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงกลางๆนะครับ มันเลยไม่ค่อยน่าแนะนำ นี่คือทองนะที่เราไม่ได้อยากให้เล่นทุกวันผมบอกก่อนนะครับ เราแค่อยากให้ท่านได้กำไร โอเคนะครับ แล้วถ้าเกิดใครถือ long อยู่ stop เท่าไหร่ stop ตอนนี้ถ้าใครอยากจะเผื่อนะครับผม ไกลหน่อยก็คือ 2,700 ครับ ถ้าไม่หลุด 2,700 ดูดี แต่ถ้าหลุดเราจะเห็นลงมาต่ออีก 50 เหรียญครับ นั่นคือภาพที่ค่อนข้างน่ากังวลเนาะ นะครับ โอเค ตรงนี้ซื้อได้ไหมครับนะครับ รอไปดัก short ไม่มี all time high ถ้าไม่มี all time high ได้ผมว่ามันมี all time high แน่ๆครับ คือถ้าตรงนี้ไม่แนะนำซื้อเลย เพราะว่าอยู่ตรงกึ่งกลางครับ ถ้าจะซื้อนะครับผม 1 เลยคือไม่หลุด 2,700 จากฟิโบนะ 2,700 ใกล้ๆ 2,000 2,710 2,715 น่าเก็บหมดครับ stop คือ 2,700 ถ้าจะซื้อนะครับ ถ้าจะรอ S all time high เห็นได้ไม่เป็นปัญหาครับ เพราะว่าเมื่อคืนก็ all time high all time high เสร็จปั๊บก็ เรียบร้อย นะครับผม เรียบร้อยก็คือว่าลงมัดใหม่ ไม่เกี่ยวครับว่า all time high แล้วราคาจะขึ้นต่อ ไม่มีประเด็นนั้นอยู่ในที่สิ่งที่ผม เคยเรียนมาครับ all time high ไม่ได้บอกว่ามันจะสูงขึ้นครับ นะครับผม โอเค ที่ผมเรียนนะ อาจจะเรียนคนละที่กันเนาะ อีกท่านบอกว่าขายไม่ทันค่ะ ไม่เป็นไรครับ ติดซื้ออยู่ใช่ไหม ราคาเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวช่วยแก้พอร์ต นะครับ ถ้ามีอะไรที่อยากให้แก้คุยกันได้ครับ นะครับผมโอเคตอนนี้ก็ทองเนี่ยยังไม่ได้ไปไหนมากยังอยู่ในโซนนั้นแหละนะครับขออย่างเดียวคือ ในสัปดาห์นี้อย่าหลุด 2,700 ครับแค่นั้นพอ ส่วนทองไทยก่อนไปทองไทยต้องดูค่าเงินบาทเงินบาทที่เราบอกกันว่าอ่อนอ่อนอ่อน มาแล้วจ้ะ มาแล้วโว้ยมาแล้ววะนะครับตอนนี้นะครับทะลุ 33.50 บาท นะครับเป้าหมายต่อไปนะครับ34 บาทถ้วนๆนะครับผม34 บาทถ้วนๆโอ้โห แบบนี้นะครับก็เรียกได้ว่า ยังไงก็ต้องเห็น34แน่ๆครับบาทอ่อนถามว่าบาทอ่อนจากอะไร1คือในสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็ต้นสัปดาห์ของเดือนพฤศจิกาเนี่ย รัฐบาลเราจะมีการประชุมเกี่ยวกับเรื่องการหารือนะครับในการใช้มาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจครับ ถามว่าตรงนั้นมีอะไร ประเด็นใหญ่ครับตรงนั้นประเด็นใหญ่มาก เพราะว่ารัฐบาลมีอะไรใช่ไหมครับรัฐบาลมีหนี้ครับ หนี้สาธารณะที่ใกล้เต็มเพดานที่ 70% แล้วถ้ารัฐบาลกู้เพิ่ม เขาต้องขยายเพดานหนี้ออกไปเป็น 80% ไอ้ตรงนั้นน่ะมีอะไร เพราะว่าการขยายเพดานหนี้เพิ่มหมายความว่าเราก่อหนี้เพิ่มทั้งที่ GDP บ้านเราอ่ะ ไม่ได้ ขยายตัวแบบ เยอะๆไกลๆทำให้มูลหนี้ลดลงง่ายๆอะครับ เราไม่เห็นแบบนั้น พอเจอเรื่องแบบนี้ว่าเราก่อหนี้เยอะทั้งที่เราสร้างรายได้ไม่เยอะ จึงทำให้มูลหนี้แนวโน้มมันจะเพิ่มขึ้นเร็วมาก แล้วถ้าหนักกว่านั้นคือมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ work แต่ใช้เงินไปแล้ว บาทเราจะอ่อนในปีหน้าเนี่ย37กลับมาแน่ครับปีหน้านะปีหน้า37กลับมาแน่ๆถ้าเป็นแบบนั้น เนี่ยแหละคือสาเหตุที่บอกว่าเฮ้ยบาทยังไงก็ต้องอ่อน เพราะบ้านเราใช้เงินไม่เป็น นะครับ โอเค อ่ะมีคำถามเกี่ยวกับทองเนาะ ติดอยู่ค่ะ 2,747 นะครับทองไทย 39,000 3 43,920 บาท เดี๋ยว ถ้าแท่งนะครับแท่งไม่ต้องกังวลครับ อย่างที่เราบอกว่าชุดนี้มันชุดของการย่อลงมาเนาะนะครับถ้าในสัปดาห์นี้ไม่หลุด 2,700 ถ้วนๆมีโอกาสกลับขึ้นไปครับมีโอกาสกลับขึ้นไป แล้วก็คืนนี้ ตัวเลขเศรษฐกิจขอย้อนนิดนึงครับ คำถามคือตัวเลขเศรษฐกิจเป็นบวกหรือลบต่อทอง หลายคนบอกว่า เอ้า ก็ต้องดูสิ ใช่ครับ ต้องดูก่อน ตัวเลขเศรษฐกิจในช่วงของบ่าย 3นะครับ ของยุโรปเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นปัจจัยบวกต่อทองล้วนๆครับ บวกล้วนๆนะ ไม่ลบเลยนะครับผม แล้วก็ตัวเลขของอเมริกาตอนทุ่มครึ่งทั้งหมดนะครับ ทุ่มครึ่งทั้งหมดเป็นบวกต่อทอง คำถามสำคัญคือ ตอน สองทุ่มสี่สิบห้า นั่นแหละ ที่มีส่วนสำคัญมากๆ ถามว่าทำไมอ่ะ ตัวเลขมันออกพร้อมกันครับ แต่ตัวเลขอ่ะมันขัดกัน ถามว่ามันขัดกันยังไง ก็ขัดกันตรงที่ว่าภาคของการผลิตเนี่ยคาดการขยายตัว เอาไม่ใช่ครับ หดตัวน้อยลง ภาคของบริการเนี่ยคาดการณ์ว่าจะขยายตัวน้อยลง ถามว่าแล้วเราควรดูตัวไหนเป็นหลักว่า service บริการหรือการผลิตอ่ะ มันมีอำนาจในการส่งให้ทองเนี่ยมากกว่ากัน มันน่าสนใจนะ ผมก็บอกว่า ต้องดูที่มูลค่าทางเศรษฐกิจครับ หรือ GDP ในตัวของ GDP เนี่ย ภาคบริการอยู่ในตัว GDP อ่ะ อยู่ 80% ผมไม่ต้องตอบแล้วมั้งว่าภาคการผลิตเท่าไหร่ ก็ภาคการผลิตอยู่ 11% ครับ นั่นหมายความว่าถ้าท่านจะดูตัวเลขที่ส่งผลกระทบต่อฝั่งของทองคำมากที่สุดอ่ะ ต้องไปดูภาคบริการครับ ท่านจะรู้ว่ามันจะบวกจะลบก็ตัวนี้แหละนะครับ ก็คาดการณ์ว่าน่าจะไม่ดีอีก ก็ทำให้ตัวของทองอ่ะมีโอกาสบวกขึ้นไป New Home Sale ดูดีขึ้นไหม ดูดีขึ้นนิดหน่อยครับ อยู่ที่ประมาณรอ 190,000 ใช่ครับ หนึ่ง เจ็ดแสนเก้าหมื่นหนึ่ง เจ็ดแสนหนึ่งพัน นะครับ 710,000 นะครับ 719,000 โอ้โห ตัวเลขแม่งยากจริง ไม่ใช่ตัวเลขยาก ผมอะยากเองนะครับ ก็คาดการณ์แบบนี้ขยายตัวมันนิดหน่อย นิดนึงครับ ก็ไม่ได้ลบต่อทองมาก เพราะว่าประเด็นทั้งหมดอะมันบวกหมดไง มันบวกต่อทองหมดนะครับ ก็เลยมองว่าวันนี้ทองท่านน่ะ ที่ท่านติด 2,747 อะ มีโอกาสหลุด แต่แท่งอะ ถามว่าแท่งติดด้วยเหรอ? เฮ้ย แท่งไม่น่าติดนะ เพราะว่า แท่งติดว่ะ ขอโทษครับ แท่งติดนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 43,400 เนาะ เอ๊ะ ก็ไม่ติดเนี่ย ขึ้นมาหน่อย เอ๊ะ ผมไม่มั่นใจว่า ผมเห็นราคาแล้วอะ ไม่ติด ถามว่า ไม่ติดแล้วต้องถัวเพิ่มไหม ราคานี้ไม่ใช่แน่นอนที่ถัวครับ ถ้าจุดที่จะถัวเพิ่มอ่ะ ผมแนะนำถัวเพิ่มแถวในโซนของ ถ้าราคาท่านถือเท่านี้นะ ก็คือผมตีประมาณ อ๋อ ติดว่ะ ผมขอโทษ ติดครับ 43,920 บาทนะครับ ติดสูงด้วย ถามว่าเอาไงต่อ ณ ตอนนี้หนึ่งเลยอ่ะ จำที่เราเคยคุยได้ไหมครับว่าการถัวของเราอ่ะ เราจะถัวเป็นพีระมิดนะ ก้อนแรกเท่าไหร่นะครับ ก้อน2เนี่ยเราถัวเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ เพิ่มก้อนแรก 10% ใช่ไหม ก้อน2ขอ 20 กันอย่างน้อย นะครับ แต่อย่าเข้าหมดนะ ให้เข้าต่อไม้อ่ะเป็น 60% ไม่ใช่100นะ เพราะถ้าเข้า100อ่ะก็เจ๊ง100ครับ นะครับ เราจะแก้ตัวไม่ได้ ฉะนั้น ถ้าอยากจะเข้าใหม่ 43,400 ท่านจะถัวลงมาครับ และราคาใหม่นะครับผม ราคาที่ลูกค้าถืออยู่ใช่ไหม นะครับ 43920 บวกด้วย 43400 หาร 2 เฉลี่ยตอนนี้ถ้าเกิดท่านซื้อในราคาที่เท่ากันนะครับ จะอยู่ที่ 43,660 ถ้าเฉลี่ยลงมานะ แต่ถ้าเกิดว่า โอ้ เอาลูกค้าตอบมาแล้วนะครับผม ก็คือว่าไม้แรกเข้าไป 20 เหลือถัวอีก 15 แสดงว่าทั้งหมดทั้งมือมี 30 มีอยู่ 40 บาทที่เข้า รอบหน้านะครับ ถ้าจะเข้านะ เข้าก้อนแรกอ่ะ 10 บาท รอบแรกนะ เข้า 10 บาท นะครับ รอบ2เข้า 15 รอบ3เข้า 20 แค่นี้เลยครับ 10 15 อ๋อ เกินไปนิดนึงนะครับ รอบแรกอาจจะเข้า 5 นะครับ รอบ2เข้า 10 รอบ3เข้า 15 แค่นั้นพอครับ ไม่ได้เยอะ อยากเข้าเยอะนะ อย่างเงี้ยนะครับ การเข้าไม้แรกที่เยอะอ่ะ มันจะเป็นถ้ามันถูกทางอ่ะ มันกำไรเยอะแน่ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นตามที่เรามองเอาไว้อ่ะ ทุนอ่ะ สูงอ่ะ จะอยู่บน นั่นน่ะคือความเสี่ยง ในมุมผมนะ ผมมองอย่างนั้นนะครับ งั้นก็ พยายาม ลองพัฒนาเนาะ ว่าเฮ้ย ไม้แรกต้องเข้าน้อยหน่อย ผมเข้าใจแต่ผมเคยเป็น เพราะว่าไม้เราคิดว่ามันจะไปต่อยาวๆแหละ เราถึงซื้อเยอะครับ ผมเคยเป็นครับ แต่ถ้าเกิดมันไม่ไปตามคิดอ่ะ เราซื้อน้อยดีกว่า แล้วก็ตอนนี้ด้านบนน่ะติด 44,000 ครับ ถ้าท่านถัวราคานี้1เลย แล้วราคากลับขึ้นไปใช่ไหม อย่างน้อยๆอ่ะ มากกว่า 43,700 อ่ะท่านจะกำไรแล้ว ถ้าท่านถัวเพิ่มนะ แต่ในกรณีเนี้ยราคาถัวเพิ่มอ่ะจะไม่ต่ำเท่าที่เขาคุยไว้ เพราะว่าไม้แรกเข้า 20 ใช่ไหมครับ ไม้2เข้า 15 แสดงว่าราคามันจะไปแตะแถวมันสัก 34,700 กว่าๆเพราะว่าไม้หลังอ่ะมันเป็นไม้น้อยกว่า ราคามันจะไม่ถัวลงครับ ฉะนั้นถัวได้ครับ แต่ stop สุดท้ายอ่ะอยู่ที่ 42,400 อันนี้เหมือนกันทุกท่านนะครับ ถ้าเกิดท่านจะซื้อไม้แรกท่านซื้อไม้ตรงนี้ได้ stop 1,000 ครับ นี่คือเรื่องของทองนะ โอเค ก็